สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ขู่สู่คนครับ พบกับผมอีกแล้วครับ บ่าวปืนดำทางช่องคนเสี่ยงดวง Channel ครับ มื้อนี้ครับพาพี่พาน้องมากินข้าวเที่ยงอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวปืนดำก็ได้เมนูพิเศษมากครับผม เป็นสูตรของบ่าวปืนดำเองครับ ขัวไก่ครับ อูไก่ครับอูไก่ พี่น้องครับ อูไก่ครับจวดๆครับแดงจึ่งครึ่งเลย เป็นตะเพ็ดขนาดเลย ก็ได้พักไม้คือเก่าครับบักทั่วผู้ครับกับแก้ม ทั่วผู้ แล้วก็บักลินไม้ครับบักลินฟ้า กับบักแตงนะครับ หน่วยบักใหญ่นะครับ <laughs> โอ้ สิกินได้บ่นี่ <laughs> หน่วยใหญ่เด้อ กัดแล้วเนาะบ่ต้องปอกดอกเปลือกกินเลย อูไก่ครับสูตรของบ่าวปืนดำครับ โอ้หิวข้าวบ่เกี่ยคักเลย เพิ่งสิเฮ็ดแล้วครับ สูตรของบ่าวปืนนะครับอูไก่ครับโครง เป็นซี่โครงไก่กับไอ้ตัวเนื้อไก่นำครับผม สูตร พิเศษครับผมอูไก่ครับ มาครับ มากินข้าวเที่ยงนำบ่าวปืนดำครับ จะมีข้าวร้อนๆนำครับข้าวเหนียวร้อนๆ มาเลยครับเด้อ กินข้าวนำบ่าวปืนดำนะครับเด้อ พี่น้องสู่ขู่สู่คนครับ นะ แซ่บครับแซ่บ สดน้ำมึงจักก่อน โอ้ยลองคอ ขนาดบัดนี้ อูไก่ครับ สูตรบ่าวปืนดำ ได้สูตรมาจากกับเชฟลุงของบ่าวปืนดำครับ เชฟปรุงเมียง เมืองแรงเครื่องเลย พอคู่ครับ FC มัน ฝากมาให้ กินเบิดหมดเลยครับผม หลายเติบครับ อยากกินไหม เผ็ดๆขมๆนัวๆเล็กหน่อย <laughs> เอาเบิ่ง มันก็เป็นบรรยากาศเริ่มหนาวมื้อนี้ครับเย็นสวยๆ ตั้งกลุ่มตั้งแดด ข้างในฝนบ่ตกครับ ดีนะบ่มีฝนตกมานำ เดี๋ยวก็ครึ้มเดี๋ยวก็แดดครับ ลอง พี่น้องสู่ผู้สู่คนเฮ็ดลำมันนะครับเด้อสูตรบ่าวปืนดำ ขัวไก่ เฮ็ดคล้ายๆกับ อูน้ำน้อยครับ แต่ว่าเราบ่ได้เอาน้ำไปตั้งใส่ เทิงอันหม้อนึ่งนะครับสูตรเพิ่นสูตรอูน้ำน้อย เฮ็ดดีครับ เกลือง กัดโลด ผักหอม โอ้ย จวดเป็นจวดพี่น้องเอ้ย อูไก่อูไก่ สูตรบ่าวปืนดำ จวดๆ เผ็ดๆนัวๆจังหวะโอ้ นะครับแล้วมากินน้ำปลาปืนดำครับ เอาสิขมๆดู ขมบักจนฟ้ามันไม่ขมพอดีครับ แต่ว่ากินหลายบ่ได้ มันออกร้อนคอ เดี๋ยวรอบหน้าสิ ลงคลิป ตอนเฮ็ดให้เบิ่งครับ สิคือกันครับ พี่น้อง สู่คู่สู่คนนี่ เฮ็ดบ่ครับสูตรคือกันบ่ครับของบ่าวปืนดำ อื้อหูแก่บัด กรอบอยู่ครับ <laughs> จำมันเนาะ อืม อืม อ้อ จวบเป็นจวบพี่น้องเอ้ย มี FC เพิ่น ว่าโอ้ กินข้าวปุ้น ก่อน กินมันจะแซ่บขนาดว่าซั่น ก็ขอบคุณหลายๆครับ กับความชมคำติชม ให้บ่าวปืนดำ มีกำลังใจเฮ็ด คลิปใหม่ๆสู่พี่สู่น้อง สู่ผู้สู่คนได้เบิ่งครับผม ขอบคุณหลายๆครับ บ่าวปืนดำก็สิพยายาม เฮ็ดคลิปใหม่ ให้ สู่พี่สู่น้องได้รับชม ตลอดครับผม แล้วก็อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวปืนดำด้วยครับเด้อ ทางช่องคนเสี่ยงดวง Channel เบิดเนาะ หมูไก่สองโค้งหนึ่ง มันข้อดีคักน้ำ ว่ามันคือแซ่บวะ จัง กลาง FC แล้วมาฝากเพื่อปืนดำ ให้บ่าวปืนดำกิน ให้เบิ่งครับ พอสิตำบ่ทัน หิวข้าวแห้งครับ ขาดหัวบ่ น้ำคือสิเบิดเหรอ ใครขาดหัว สดมันต้มเว้ยวู้ก็ได้ บ่ยั่งนะน้ำ กวกข้างหลัง ด้วย ด้วย ขนาดเลย มันเฮ็ดแซ่บกูสุดก่อนพุ่นล่ะนี่ สุดก่อนบ่าวปืนดำบ่ได้เอาลงครับ มันค่ำโพด พอดีกินข้าวแลง มันก็เลย เอามาเฮ็ดกากินกับข้าวเที่ยงนะครับ อูไก่ โอ้ คักขนาด โอ้ จวดเป็นจวด โอ้ถึงที่ถึงครับ น้ำพริกไทยเม็ดเฮ้ย หอมห่วยๆ เนาะ รอบหน้าเอาเผ็ดกว่านี้กันนะ ต้องมาถึงบ่นะ โอ้แซ่บคักน้ำ เดี๋ยวเราผ่ามานำพี่น้อง กรอบหวานเลยครับแกง เฮ้ย จวดเป็นจวดเลยเอ้ย อูไก่แบบบ้านๆครับ มันจะ ลองเฮ็ดตอนใต้น้ำเบิ่งครับ ได้สูตรมาซะก่อน ไว้บ่เป็นไหม้หม้อบ่ครับ <laughs> สิถามเชฟเพิ่นอีกแล้ว <laughs> โอ้จวดขนาด เผ็ดเนี่ย ใบมะกรูดนำครับ ใบมะกรูดนำ กะเพราครับ สดน้ำก็ แข้งขาก็ แซ่บครับพี่น้อง เบิดดอกเหลือแต่กระดูกมันครับ <laughs> แจงเนื้อทำเลยหน่วยใหญ่ทอแขน <laughs> เออข้าว ก็ขอฝากพี่ฝากน้อง สู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม หรือกดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ บ่าวปืนดำนะครับเด้อ เพื่อสิได้รับชมคลิปใหม่ๆของบ่าวปืนดำ แล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้ง ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมครับ ขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อ โอ้ เผ็ดครับพี่น้อง ก็ขอ พักไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ คลิปหน้า ก็ยังมาพ้อกับบ่าวปืนดำใหม่ ทางช่องคนเสี่ยงดวง Channel ครับ ชอบก็กดไลค์ครับ ถูกใจก็กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวปืนดำเด้อก็เด้อ ลาพี่ลาน้องสู่ผู้สู่คนไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ